ช่วงหน้าหนาวเทศกาลปีใหม่ใครอยู่กรุงเทพ Madame Tuang อยากชวนมาทางนี้คือโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลโรงแรมระดับ
มา ที่นี่
5 ดาวชื่อเสียงมายาวนาน
ที่มี
สามารถมาได้ทั้งทางรถและทางเรือ ที่ห้องอาหาร Riverside Terrace เป็นจุดชมพลุริมแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างคริสต์มาสหรือปีใหม่ได้อย่างสุดสวยที่สุด มื้อเย็นเสิร์ฟบุฟเฟ่นานาชาติระดับพรีเมียมในบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก เมนูไฮไลท์สำหรับช่วงคริสต์มาสไก่งวงตัวยักษ์ย่างบรรจุสอดไส้เสิร์ฟพร้อมกับซอสเครนเบอร์รี่แนมเคียงด้วยเกาลัดกะหล่ำดาวผัดเบคอน
บัน เสิร์ฟ แน
และกะหล่ำปลีม่วงดอง และเทศกาลนี้ก็ต้องมีแฮมเวอร์จิเนียอบกับน้ำเชื่อมเมเปิลเนื้อแฮมนุ่มหอมละมุนลิ้น
และ แฮม
หวานหอมจากน้ำเชื่อมเมเปิลส่วนสายปลาดิบและซูชิพรีเมียมกลืนน้ำลายแป๊ะปลาทูน่าส่วนอากามิปลาฮามาจิแซลมอนไข่ปลาแซลมอนหนวดปลาหมึกยักษ์อุ้ยมันเยอะจริง ๆ ค่ะ ปูทะเลก็กล้ามโต สามารถกินได้แบบไม่อั้นมุมสลัดอีกเพียบน่ารับประทานมากสำหรับสายเนื้อสเต็กมีเนื้อวัวนำเข้าให้เลือกหลายส่วน แล้วยังมีเนื้อแกะปลาแซลมอน fillet ซึ่งในส่วนนี้เชฟจะนำไปย่างสดๆ แล้วมาเสิร์ฟกันที่โต๊ะ อาหารทะเลสดๆปลากระพงย่างเกลือ กุ้งแม่น้ำย่างย่างก็มี
กั้ง
เสิร์ฟมาร้อนๆ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แซ่บจัดจ้านหอยเชลล์อบเนยตัวโตซี่โครงหมูบาร์บีคิว
นี่
สเต๊ะสารพัดให้เลือกว่าจะเป็นหมูเนื้อไก่ต้มยำกุ้งเมนูเด็ดระดับโลกก็มี
ไม่
หรือจะเป็นกุ้งเทมปุระสไตล์ญี่ปุ่น เมนูเคบับแป้งตอร์ติยาห่อไส้ผักและเนื้อย่างที่เชฟทำเสิร์ฟมาร้อนๆ และยังมีสารพัดชีสให้เลือกอีกมากมายในซุ้มของหวานมีไอศครีมเค้กต่างๆ
ส่วน
และเด็กๆก็จะปลื้มกับน้ำพุช็อกโกแลตที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลคุณจะได้รับบริการดุจดั่งเจ้าหญิง
และ
เชื่อมั่นเลยว่าจะเป็นคืนแห่งความสุขและความประทับใจไม่รู้ลืม
ห้องอาหารนี้นะคะชื่อว่า River Terrace นะคะ
River Terrace
อยู่ที่โรงแรม Mandarin Oriental ค่ะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ ราคา 3,800 บาทบวกๆค่ะ เปิดทุกวันนะคะ อาหารเยอะมากมายแล้วก็อร่อยทั้งนั้น สมกับคำเล่าลือว่าโรงแรม Mandarin Oriental เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องคุณภาพของอาหารจริงๆ เพราะฉะนั้น
ครับผม
บุฟเฟ่ก็เป็นบุฟเฟ่แบบพรีเมียมมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้ขอ Merry Christmas
Merry Christmas ครับ